สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันแล้วค่ะ วันนี้เวลาเดิมนะคะ โอเค เอาล่ะ ส่วนวันนี้นะคะ เราก็จะมาให้ความรู้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของมอเตอร์เกียร์นะคะ หน้าตาแบบไหน หน้าตาเป็นยังไง มอเตอร์เกียร์เหมือนมอเตอร์พัดลมไหมอย่างนี้นะคะ เอาล่ะ เดี๋ยววันนี้ก็มดพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะพี่ฝ้าย
วันนี้นะคะป้ายนะคะมากับน้องมดนะคะ น้องมดอันนี้เดี๋ยววันนี้นะคะ
ค่ะ
น้องมดก็จะมาให้ข้อมูลนะคะ อธิบายให้ฟังนะคะว่ามอเตอร์เกียร์เป็นอย่างไรใช้งานอย่างไรสเปคมีอะไรบ้างแบบนี้นะคะอ่ะงั้นเดี๋ยวยังไงก็ส่งต่อให้มดเลยนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวมดเริ่มเลยนะคะ จะเริ่มจากตรงไหนดีเดี๋ยวพี่จะเป็นผู้ช่วย
ได้ค่ะเดี๋ยว ได้ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวมดจะบอกก่อนว่ามอเตอร์เกียร์ของ KAROON ของเราเนี่ยมีเป็นรุ่นอะไรที่จำหน่ายอยู่ตอนนี้นะคะ
อืมค่ะ
กาเอ่อมอเตอร์เกียร์ที่ KAROON มีจำหน่ายอยู่ตอนนี้นะคะ เป็นรุ่นของทานเทคโนค่ะพี่ฝ้าย เป็นรุ่นของทานเทคโนนะคะ
ค่ะ
ตัวนี้นะคะจะมีใบพัดนะคะ ด้านหลังด้วย
<laughs>
โอเคค่ะ ใบพัดด้านหลังแบบนี้นะคะ จะช่วยป้องกันเวลาเกิดความร้อน
จ้ะ
ที่ร้อนจัดอะค่ะ จะช่วย เออเขาเรียกว่าอะไรระบาย ระบายความร้อนได้ดีเลยนะคะ ในระดับหนึ่ง ตัวนี้นะคะจะมีเป็นตัวใบพัดด้านหลังแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีไฟเนี่ยอยู่ที่สองสายนะคะ หรือว่าสองร้อยยี่สิบนะคะ แล้วก็ไฟสามสายหรือว่าสามร้อยแปดสิบนะคะ แล้วก็มีขนาดแรงเนี่ยตั้งแต่หนึ่งแรงแรงครึ่งจนไปถึงสองแรงกันเลยค่ะ โอเคนะคะ
อ่า
อันนี้ก็จะเป็นรุ่นมอเตอร์ทานเทคโนนะคะ
ใช่ค่ะ
มอเตอร์เกียร์ทานเทคโนนะคะ แล้วก็ในส่วนของแกนเพลานะคะ
มอเตอร์เกียร์เนาะหน้าตาเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะถ้าเต็มตัวนะคะเต็มตัวจะเป็นลักษณะหน้าตาแบบนี้
ใช่ค่ะจะเป็นลักษณะนี้ เป็นตัวจะเป็นลักษณะนี้
ขยับอืมหน้าตาแบบนี้นะคะมองเห็นปะเห็นชัดปะ
อ่า โอเค
เฉพาะมอเตอร์คือตัวนี้แล้วก็เกียร์คือตัวนี้อันนี้ก็คือมอเตอร์บวกเกียร์นะคะหน้าตาตัวเต็มเลยตัวเต็มจะเป็นแบบนี้นะคะ
ใช่ อ่า ก็ในส่วนของแกนเพลานะคะ แกนเพลาเนี่ยเราจะมีขนาด สิบเก้าจุดเจ็ด มิลค่ะเป็นเอ่อของ
ค่ะ
auto feed ไก่ค่ะ แล้วก็ในส่วนของ auto feed หมูเนี่ยจะเป็นแกนเพลาอยู่ที่ สามสิบหก มิลนั่นเองนะคะ แล้วก็จะมีแกนเพลาที่ใช้กับระบบฟิวที่จะทำการดึงอาหารจากไซโลเข้ามาในเล้านะคะ
จ้ะ
จะอยู่ที่ สี่สิบสี่ มิล เดี๋ยวเรามาวัดขนาดตัวแกนเพลาให้ลูกค้าดูกันไหมคะพี่ฝ้าย
ได้เลยมาพี่ช่วย
ว่าแต่ละขนาดมีเป็นขนาดไหนบ้าง โอเคค่ะ เดี๋ยวเริ่มที่แกนเพลาของ auto feed ไก่
จ้ะ
สิบเก้าจุดเจ็ด
อันนี้นะคะนี่อันนี้ก็คือเวอร์เนียนะคะที่เราจะใช้วัดกันก็เซตค่าเป็นศูนย์ก่อนแล้วนะคะอ่ะนี่ขนาดเท่าไหร่คะมอเอ่อแกนเพลาของตัวไก่ไรอาหารไรอาหารไก่
มีขนาด เป็นสิบเก้าจุดเจ็ด ค่ะสิบเก้าจุดเจ็ด
อ่านี่นะคะอันนี้เป็นเวอร์เนียนะคะก็อาจจะมีความคลาดเคลื่อนนิดหน่อยนะคะนิดหน่อยประมาณไม่ถึง
ใช่
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะก็
ใช่
จะประมาณนี้นะคะก็คือ สิบเก้าจุดเจ็ด มิลนั่นเอง
แล้วก็ต่อไปนะคะ เป็น auto feed หมู
จ้ะ
จะอยู่ที่ สามสิบหก มิลลิเมตรค่ะ ในตัวของแกนเพลา
auto feed หมูสามสิบหกอ่ะ
สามสิบหกมิล
ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นเกียร์เออเป็นเกียร์แกนเพลานะคะ ขนาด สามสิบหก มิลนะคะ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ สามสิบหก มิลมีเศษนิดหน่อยนะคะ ก็ก็คือใช้กับ auger หมูที่มีขนาด สอง นิ้วครึ่งนะคะ ระบบฟิวนะคะก็จะใช้ auger อยู่ที่เอ่อเก้าเอ่อ auger สาม นิ้วนะคะ ก็จะใช้คู่กับเกียร์นะคะ
ใช่ค่ะ
ขนาด สี่สิบสี่ มิลนะคะ เดี๋ยววันนี้จะลองวัดให้ดูนะคะ
ใช่
ว่าตัวนี้นะคะมีขนาด สี่สิบสี่ มิลอ่า นี่ค่ะ ตืดตืดอ่า นี่นะคะ สี่สิบสี่ มิลนะคะ ก็ใช้กับ auger สาม นิ้ว
ค่ะ
หรือว่าก็คือใช้กับท่อ
พี วี ซี
พี วี ซี ขนาด เก้าสิบ มิลนะคะสามนิ้วนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็คือ เก้าสิบ มิลนะคะ
แล้วก็
มา
ต่อไปเราจะลองสวมเอ่อวิธีการเนาะพี่ฝ้ายเวลาแบบว่าใช้ไปนานๆแล้ว
จ้า
name nameplate ของลูกค้าเนี่ยลบเลือนอ่าลูกค้าจะมีวิธีการวัดได้อย่างไรใช่วิธีจะรู้ได้ยังไงว่าเนี่ยอันนั้นอ่ะคือใช้เออเขาเรียกว่าอะไรใช้ตัวแกนเพลาตัวไหนอ่า
จ้า จ้า จะรู้ได้ยังไง จ้า ใช่
เราจะวัดกันได้ที่ตรงรูที่เราให้ลูกค้าดูเมื่อกี้เลยใช่ไหมคะ
เราเอาตัวนี้
อ่าตัวนี้ตัวนี้
อ่ะ
วัดได้จากรูนี้ค่ะ
ตรงนี้นะคะก็คือจะวัดที่อันนี้คือเกียร์นะคะ เฉพาะเกียร์
ใช่
เกียร์เนี่ยก็จะมีรูเพลานะคะ ที่จะต้องเสียบเข้ากับตัวมอเตอร์นะคะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งลูกค้าสามารถวัดจากรูรูตรงนี้ได้ ตืดตืดอ่านี่ค่ะ ซึ่งรูเอ่อ
สิบเก้า
เพลาตรงนี้นะคะ ก็จะมีขนาดอยู่ที่ประมาณ สิบเก้า มิลนะคะ
เก้า
อันนี้เอ่อเดี๋ยวไฟจะจะวัดให้อ่ะก็จะอยู่ราวๆประมาณนี้นะคะ บวกลบนิดหน่อยนะคะอ่ะประมาณนี้ สิบเก้า มิลนะคะ
ก็จะใช้กับมอเตอร์หนึ่งแรง
ทราบได้เลยนะคะว่ามอเตอร์ของคุณลูกค้าเนี่ยมีขนาด หนึ่ง แรงนะคะ
ใช่ค่ะ
อ่ะต่อไป แล้วถ้าเกิดว่าลูกค้าใช้มอเตอร์ที่ แล้วถ้ารูมันใหญ่กว่านี้ล่ะ ใหญ่กว่า สิบเก้า
ใช่
มิลล่ะอ่ะแบบนี้นะคะ ประมาณนี้อ่ะตัวนี้นะคะก็คือถ้าเกิดว่ามีขนาดของมอเตอร์ขนาดแรงครึ่งหรือว่า สอง แรงนะคะรูแกนเพลานะคะของเกียร์นะคะก็จะอยู่ราวๆประมาณ
แกนเพลา ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่มิลนะคะ อันนี้เราวัดไม่ถนัดเนาะมันก็อาจจะแบบ diff กันนิดหน่อยนะคะ ก็คืออยู่ที่ ยี่สิบสี่ มิล เอาเป็นว่าอยู่ที่ ยี่สิบสี่ มิลนะคะ ก็คือจะใช้ได้ทั้งแรงครึ่งแล้วก็ สอง แรงนะคะ
ใช่ แล้วก็วิธีการนะคะ ที่เราจะประกอบเขาเข้าด้วยกันเนี่ยก็คือจะเป็นตัวนี้
จ้ะ
อ่า
อ่าโอเคอ่ะตรงนี้ก็ได้อ่ะนี่อ่ะ
ใช่ค่ะ
อันนี้รูเล็กรูใหญ่เนี่ยอันนี้รูใหญ่นี่นา
อันนี้รูใหญ่
เดี๋ยวเราเอารูเล็ก นี่อ่ะรูเล็ก
อ่า อันนี้นะคะก็จะเป็นตัวที่จะทำการประกอบเข้าด้วยกันนะคะ ก็คือเอาแกนเพลาเนี่ย ถ้าเห็นจากภาพเนี่ยคือให้สวมไปกับเข้ากับรูเกียร์นะคะ แล้วก็จะมีน็อตแบบนี้นะคะ ที่ ติดไปให้ลูกค้าด้วยพร้อมติดตั้งแล้วก็ประกอบได้เลย
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็คือตัวตัวเอ่ออันนี้แกนเพลาของตัวมอเตอร์นะคะ แกนเพลามอเตอร์ก็จะเอาไปเสียบเข้ากับเอ่อรูแกนเพลาตรงนี้ของตัวเกียร์นะคะ
ใช่ค่ะ
โดยที่จะมีลิ่มตัวนี้นะคะ เป็นตัวเอ่อล็อกให้มันแน่นขึ้นนะคะ ก็จะต้องตอกเข้าไปนะจ๊ะ แล้วพอตอกเข้าไปเสร็จแล้วเนี่ย ก็ใช้น็อตที่เราให้ไปเนี่ยนะคะสี่ตัวตรงนี้นะคะ ยึดอีกครั้งหนึ่งนะจ๊ะ แบบนี้นะจ๊ะ บางท่านนะคะ อันนี้ให้เป็นข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ก็คือว่าบางท่านเนี่ยอาจจะใช้เกียร์ของอะไรก็ไม่รู้ ยี่ห้อ A B C D E F นะคะ แต่ว่าอยากจะมาซื้อเฉพาะเกียร์ไปใส่ด้วยนะคะ ใช้ได้นะคะ ใช้ได้ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยหน้าแปลนก็คือจะเหมือนเหมือนกันนะจ๊ะ แต่ว่าบางครั้งเนี่ยลูกค้าอาจจะพอไปใส่แล้ว ตรงช่วงเกียร์ตัวนี้ค่ะ ที่เอาไปใส่เข้ากับตัว auger หรือว่าตัวเกลียวนะคะ มันก็อาจจะทำให้ เอ่อตัวหน้าแปลนตรงนี้รูยึดน็อตกับตัวกล่อง End-Drop อะค่ะ อาจจะไม่ตรงกันนะคะ ตัวนี้นะคะอาจจะไม่ตรงกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย ของของ ของของการุณเนี่ยนะคะเขาเป็น option เสริมนะคะ option เสริมอันนี้ให้เป็นความรู้เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะ ว่าถ้าเอาไปใช้แล้วมันใส่ไม่ได้นะคะ ก็ให้ถอด ถอดน็อตสี่ตัวนี้ค่ะ ไปหาประแจนะคะหกเหลี่ยมนะคะ ถอดน็อตสี่ตัวนี้ออกนะคะ แล้วก็ มันจะมี น็อตสี่ตัวนั้นอ่ะมันคือตัวล็อกตรงนี้ค่ะ แล้วมันก็จะถอดถอดหน้าแปลนตัวนี้ออกได้นะคะ แล้วก็ใช้หน้าแปลนเล็กไปติดเข้ากับตัวกล่อง End-Drop แบบนี้นะคะ ตรงนี้นะคะก็จะรูนะคะก็ จะพอดีนะคะ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าลองแล้วนะคะ ทั้งมีหน้าแปลนไม่มีหน้าแปลนมันใส่ด้วยกันไม่ได้ ก็จำเป็นที่จะต้องเจาะรูใหม่นะคะ เจาะรูใหม่ที่ตัวกล่อง End-Drop แบบนี้นะคะ ก็ยังไงก็ปรึกษาข้อมูลหาปรึกษาศูนย์หรือว่าสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ โอเค วันนี้มีคำถามอีกไหม ไม่มีแล้วขอขอบคุณทุกทุกท่านเลยนะคะ ที่ติดตามชมตั้งแต่ต้นไลฟ์จนถึงจบไลฟ์นะคะ โอเคค่ะ เอาละค่ะวันนี้นะคะฝ้ายกับมดก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกทุกท่านเลยนะคะ ไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ